สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอ่ะมีคนเข้ามาดูยัง
ยังแม่รอแป๊บนึงให้คนเข้ามาก่อน
เนาะ เข้ามายังเข้ามายัง
สักครู่นะคะแป๊บนึงนะ ตอนนี้ยังอ่ามีผู้ชมทั้งหมดสี่ท่านเข้ามาแล้วนะคะ อ่าแป๊บนึงนะ สิบเอ็ดท่านแล้ว สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ซี โอ วี กำลังหอบเงินหกล้านไปให้กับผู้โชคดีของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะแม่
อยู่แพทย์แพทย์สาแพทย์กษา
แพร่กษาแพร่กษาเอ่อ
เนาะสมุทรปราการเนาะ
ใช่ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีผู้ชม เจ็ดสิบสาม ท่านแล้วค่ะคุณแม่ทักทายได้เลย
เนาะ เรา เราจะมาดู สาวผู้โชคดีเนาะ
มีผู้ชมทั้งหมดสี่ท่านเข้ามาแล้วนะคะ
เสียงเขา สาวผู้โชคดีของเรามา เอากล้องหน้าก็ได้จะได้ไม่ต้องถือเยอะ
อ่าโอเค เปลี่ยนกล้องก่อน
ทำไงวะ
แม่ มานี่เดี๋ยว
เอ อดีอ่า
มืดไปไหมครับคุณแม่
ไม่เป็นไรแม่หันทางนี้หน่อยไฟจะได้นี่เออ
เออรางวัลที่หนึ่งเรานะจ๊ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เนาะเออเดี๋ยวเราจะไปบ้านผู้โชคดีกันนะคะ
แบบโชว์ไปจริงเยอะๆหน่อยแม่โชว์ไปจริงเยอะๆหน่อย
นี่
เออ
เลขอะไรนะเลขอะไรนะที่เขาถูก
แปด
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้านะจ๊ะซื้อไปห้าสิบใบงวดนี้ถูกไหมคะคุณพี่ เนาะ งวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าเอาใหม่เนอะ
ชีวิตยังมีงวดนี้แล้วก็งวดหน้าเสมอ
เออ ใช่เนาะรอบนี้แตกหนึ่งใบเนาะหกล้านรับเต็มๆนะคะในส่วนของวีก็คือโอนเงินให้กับลูกค้าแล้วแต่อยากให้ลูกค้าประทับใจว่าเงินหกล้านนี่มันจะหลายปันใดนักปันใดสิพาไปเบิงเนาะได้จับเงินหกล้านจริงๆกันเลยเนาะ นี่ค่ะแบ่งจริงเออ เดี๋ยว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ได้แล้วค่ะ อีกสองนาทีถึง เราโทรใช่ไหมคะสองนาทีถึง
อุดหนุนทุกงวดค่ะสนับสนุนคุณวีขอบคุณมากๆนะคะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ
คุณแกปปี้เหรออ่านว่าแกปปี้ปะ
ให้เขา
ป้าป้าดูให้หน่อยพี่มองไม่เห็น
ใช่ไหม
คุณกัปปี้
แกปปี้เออ ค่ะ ผู้โชคดีของเรา
อ๋อทะเบียนรถพอดีเลยเหรอคะ
จริงเหรอพี่
ทะเบียนรถผมหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเออ
อ๋อ
แปดเก้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วต้องซื้อแล้ว
ถ้าซื้อใต้ดินก็ได้เลยได้นั่น
<laughs>
แฟนน่าจะซื้ออยู่ใต้ดิน
นี
แต่มาซื้อหงทองดีก่ว่า
เออ
เนาะถ้าซื้อกับหงทองมันก็ลุ้นหลายรางวัลนะหนึ่งใบได้ตั้งเท่าไหร่นะ
ใช่ ร้อยเจ็ดสิบสาม
ใช่
ร้อยเจ็ดสิบสามรางวัลเนาะ
รางวัล
เออ
ก็ตามแต่ทะเบียนรถเนี่ย
นี่นะคะ เราจะพาใบจริงไปหาผู้โชคดี
มาออกแล้วไง
ใช่ครับ
ไปหาเจ้าของตัวจริงนะคะ เออ โชว์กันไปเลยเนาะ รอบนี้ถูกจริงแน่นอนใช่ไหมอ้าว เนี่ย ดูไลฟ์ตามไลฟ์ได้เลยค่ะเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวติดตามไปถึงบ้านถึงผู้โชคดีเลย
ใช่เรา ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านผู้โชคดีเนาะ เออ ถ้าลูกค้าอยากไปให้เรามอบให้ถึงที่กับภาพไป คุณจิรวัฒน์ถูกเจ็ดสี่เจ็ดดีใจมากครับ ถูกกี่ใบครับคุณพี่ มาแซ่กันแน่ อุดหนุนไปเหมือนกันค่ะ อยากได้ชุดใหญ่ๆบ้าง ชุดใหญ่ๆต้องรอวันแรกนะคะ แล้วก็ช่วงตอนเช้าๆจะมีชุดใหญ่เข้ามา
ให้ติดตามหน้าเพจเอาไว้ครับเพราะว่า
เ
เออจะ
จะแจ้งให้
ออ
มีเลขเพราะจะมีแจ้งเตือนบอกอยู่
เข้า
ใช
แล้ว ต้องโหลดแอปหงทองมาค่ะ
่ ใช่ ตอนนี้เรามีแอปแล้วนะคะ ทั้ง iOS และ Android เด้อเนาะโหลดได้เลย มันจะมีแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเลยนะคะ ภารกิจวันนี้เราก็คือ พาลอตเตอรี่ใบจริงไปหาเจ้าของ
ตัวจริง
ตัวจริงพร้อมกับเงินหกล้าน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะหรือว่าวันนี้เราไปแจ้งความเลยไหม
ไปได้เหรอ
ตอนกลางคืนเหรอ
ได้โหสถานีตำรวจเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอนึกว่ามีปิด
แต่จะมีคนรับแจ้งไหมคะตอน
เขาไม่เขายังไงเขาต้องมีลงมีอยู่
มีใช่ไหม
เออลงบันทึกประจำวันไปเลยไหม
แล้วเพราะเราลง ลงบันทึกประจำวันอยู่แล้ว
เนาะพรุ่งนี้เราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่แล้วก็ไปขึ้นเงินเนาะเออเอาแบบนี้ไปเลย
คือ ได้ ก็เดี๋ยว
แบบสิบใบขึ้นโอ้
พี่
แบบสิบใบเหรอเดี๋ยวสีหามาให้เด้อค่ะคุณ กังจิกิมเหรออ่านไม่ออกว่ะ <laughs> นี่ไง
คุณกัง
กังจิกิม
คัง
อ่าถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วย
คังจิ คังจิคิมหรือ
อ๋อคังจิ
เออคังจิ
เปล่า
คิม
คิมหรือเปล่าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าคะเนี่ย
ถูกสามตัวสิบใบกับหงทองด้วยรอเงินเข้าบัญชีจ้าเงินจะโอนเข้าไม่เกินสองทุ่มแน่นอนทุกบัญชีอย่าเลือกเขาไปกรอกเลขบัญชีให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อเออ
ต้องกรอกนะคะ
ถูกกี่ใบนะ
ฮะ
สำคัญมาก
เมื่อกี้ก็ถูกกี่ใบนะ
เขาถูกสิบใบ
โอ
สะถูกสามตัวสิบใบก็สี่หมื่นเปล่าอ่ะ
้ ดีใจด้วยครับ อืม
สี่พันคูณสิบ
ๆใช่สิบใบ
โอ้ my god
เออ ปังไปอีกรางวัลที่หนึ่งจะถูกหนึ่งคนสองคนก็ไม่เป็นไรค่ะผ่านมาแล้วเป็นบทเรียนขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าใหม่สามงวดขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
สาธุเลย
เดี๋ยวอีกสี่นาทีจะถึงบ้านแล้ว
เคยถูกสามใบศูนย์แปดก็หายไปเลยจนป่านนี้ ยังไงเอ่ยถ้ามีปัญหาเรื่องเอ่อเงินรางวัลหรือปัญหาอะไรสามารถติดต่อเราได้เลยนะคะทางแอดมินเนาะหรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก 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 ได้เรามีเบอร์เดียวและย้ำอีกครั้งเลขบัญชีเดียวของหงทองคือ ธนาคารกสิกรและชื่อบัญชีบริษัทหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์
หงทองลอตเตอรี่
นะคะ
เท่านั้นด้วย
ซื้อหนึ่งใบถูกสองตัวพอได้ค่าอาหารแมวโอ้ยดวงดีมาก
โอ้ ย
ดีจังเลยอ่ะ
ซื้อแค่หนึ่งใบแล้วถูกปา ติโท
ดีจังเลย
คนมันจะถูกเนาะ
ไม
ใช
เออ่
่
เอาใหม่
อันเนี้ยวีแอบไปดูหลังบ้านมาลูกค้าซื้อไม่ถึงสิบใบนะคะ ซื้อไม่กี่ใบเลยเดี๋ยวรอลูกค้าพูดได้เขาซื้อไม่กี่ใบแล้วก็ถูกแล้วซื้อแค่ครั้งเดียวด้วยเนาะก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเขาได้ซื้อหรือเปล่าเนาะอืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์
เดี๋ยวเราต้องถาม
ใช
กันนะ
่เนาะ
เขา
งวดหน้าสิลองซื้อนำจักสิบใบถ้าถูกสิฟ้าวโอนมาเด้อแน่นอนค่ะเดี๋ยวสิฟ้าวโอนไปให้ค่ะ เด้
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
องวด งวดหน้าอยากให้จังหวัดใดไปแจกจังหวัดใด
อ๋อนี่อยู่ในอยู่ในข้างในแพร่ภาษาเลยเนี่ย
เออเทศบาลตอนนี้เราเข้าสู่เทศบาลแพร่กษา
แพร่ภาษา
มัน
แล้วนะ
เข้ามา
ตัว
คะ
ในอำเภอแพร่ภาษา
อีกประมาณสองนาที
บอดอกจ้าเคล็ดละกะลาบเด้อเออ เนาะทุกอย่างตอนนี้เราก็อยู่ตัวแล้วก็แสดงความจริงใจให้กับลูกค้าเนาะเฮากันไลฟ์สดให้เห็นกันเบิดเลยเนาะว่าเป็นยังไงมีลอตเตอรี่ใบจริงทุกอย่าง นะคะเออ ส่วนอะไรที่วีเคยผิดพลาดไปวีก็ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนำเด้อค่ะ เนาะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเนาะในการแก้ตัวทำให้ระบบมันดี
อีกสองนาทีถึงบ้านลูกค้านะคะผู้โชคดี
ใกล้ถึงแล้ว สองนาทีซื้อยี่สิบใบ ซุยสุใบจ้า โอ้ยคุณออยลี่ ซุยสุใบเลยบ่จ้า
อะไร
ว่าต้องตามเด้อเลขเขาเด้อค่ะเลขเขาถ้าตามหงท้องกับสิมีเลขเขาเนาะ
ใช่
ใช่
มันมันจะมีร้านมันจะ
แล้วหงทองนี่ก็คือแบบว่ามีเลขอัปเดตหน้าเพจด้วย
ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจสามารถจะส่งไปรษณีย์ไปหาที่บ้านได้เพราะว่าถ้าจะส่งไปรษณีย์นะคะ
มันจะอยู่ติดทะเลเปล่า
ระบบของเราผ่านแอปก็จะมีแจ้งเตือนว่าคุณถูกรางวัลให้แต่เพียงแค่ขึ้นเงินไม่ได้เท่านั้นค่ะเพราะว่าใบจริงอยู่กับลูกค้าแล้ว
เออ น่าจะเออน่าจะ เออแต่บ้านอยู่แถว
งวดหน้ามาเชียงใหม่นะรางวัลที่หนึ่งจะเลี้ยงน้ำเงี้ยวโอ้มักน้ำเงี้ยวอยากกินน้ำ
เอ้ย
อยากกินน้ำเงี้ยว
เงี้ยว
ทีมงานมี
มาก
อำเภออะไรจ้าจังหวัดเชียงใหม่นี่
คนเชียงใหม่อยู่
ไม่เคยกินน้ำเงี้ยวเลย
จริงเหรออร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยม
มันจะ
คนเชียงใหม่จริง
าก
มันมัน
วะเนี่ย
เชื่อเหรอ
<laughs> ดู
เกือบด่าแล้วนะเมื่อกี้ นี่ถ้าไม่ติดอะไรอยู่โดนแล้วนะ
เออตอนนี้ร้อยสองร้อยเจ็ดคนแล้วเออ
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
ไม่เขาอาจจะคิดว่าเราจะมีภารกิจตามหาลูกค้าอีกไหมเหมือนคราวนั้นอะเออ
เหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมขับวนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงไหม
อ๋อไม่ใช่เป็นชั่วโมง
เป็น
เป็น
ค่ะ
ชั่วโมงเลยค่ะ
ชั่วโมงใช่ปะเออคุณ
เป็นชั่วโมง
แต่งวันนี้
อะไรนะวิทย
คุณยุทธ
ใช้คน
า
ยา
วิทยา
ชื่อคอนเทนต์ที่เราตามหาก็คือตามหาวิทยา
คือ คือซื้อสามใบซื้อชุดสองใบหนึ่งชุดแล้วก็
ซื้อให้เพื่อนด้วย
อีกหนึ่งใบ ให้เพื่อนแล้วซื้อของตัวเองถูก ปังมาก
<laughs>
บ้านเลขที่
แป๊บนึงนะคะ
บ้านใหญ่ประมาณเนี้ย
ใกล้ถึงแล้ว
ใช่หมู่บ้านใหญ่
ไหนขวามือเนี่ย
ใช่
น่าจะขวามือ
เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวโทรหาลูกค้าแป๊บนึงนะคะ
อ๋อขวามือด้านหน้านี่ค่ะ
โอ้โ
เดี๋ยว
ตอนนี้เราถึงแล้วเนาะ
ห
ไม่ยังไม่เคยถูกเลยซื้อทุกงวด
ถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว
ชื่ออะไรนะ
น่าจะอัน
คุณ
ค่ะนี่ค่ะขวา
นี้แหละค่ะ
ณฐกิจ ได้เจ็ดสิบห้ามาหนึ่งใบได้รับเงินเรียบร้อยขอบคุณมากนะคะฝากรีวิวน้ำเนเดอร์โอ้โหโห
โอ้ยโครงการดีมาก น้องบา
ใช่
ว้าวตอนนี้เราก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณอรทัยตอนนี้อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วอะค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่อะค่ะจะได้เข้าไปถูก
เมือง อำเภอเมืองเจ้า บอย่อมจ้า
สักครู่
หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปบ้านผู้โชคดีเนาะเข้าไป
อันนี้ยังไม่รู้ไง
อ่า
หมู่บ้าน เข้าไปซื้อตรงไหนเข้าไปซื้อตรงไหนแอดมินไปตอบแน่แล้ว
<laughs> เข้าไปที่หน้าเพจแล้วอยู่ที่หน้าลิงก์เลยค่ะ
เอาไปปักไปปักไอ้นี่ให้ลูกค้าหน่อย
อ๋อตอนนี้เออบ้านหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ใช่ไหมคะ
ได้
อันนี้ต้องเข้าไปลึกไหมคะหรือว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ขอแนเดอร์อยากไปอยู่เด้อจ้า
โอเคครับ
อะไร
โอ้ยคุณธนพรน่าจะมาด้วย
ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่หน้าหน้า
เกรงใจพี่ธนพรนะ
หน้าป้อมยามอะค่ะหน้าใช่ค่ะหน้าหมู่บ้าน
ฮะ เขาอยากมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ไปแล้ว เนาะ เรากำลังไปบ้านผู้โชคดี
ห้าเก้าเก้าทับหนึ่ง ซอยสิบหกค่ะคุณพี่
อ่า
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวกำลังขับเข้าไปนะคะคุณพี่ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้แลกบัตรไปแล้วเรียบร้อยซอยสิบหกนะคะยืนรออยู่ที่หน้าหมู่บ้าน
ถูกกับหงซองมาสองวันแล้วเลิฟเยิบขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะ
หน้าหมู่บ้าน
ซอยอยู่ขวามือเนาะ
เนาะเออ
อ๋อเออยืนยืนรออยู่หน้าซอยใช่ไหมคะคุณพี่ อ่าซอยอยู่ขวามือเนาะ
ใกล้ถึงแล้ว
ปักหมุดให้แล้วนะคะ
ซอยสิบหกโอเคค่ะกำลังขับเข้าไปแล้วค่ะ
ปักหมุดกันสั่งซื้อให้แล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครอยากสั่งซื้อดูที่ปักหมุดได้เลยนะคะ
อืม เออใครอยากสั่งซื้อดูที่ปักหมุดได้เลยหรือดาวน์โหลดแอปก็ได้นะคะพิมพ์หงทอง
ซอยที่เท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้เราบอกพี่สิบหก
เนาะ
สิบหก
งวดที่แล้วถูกกับหงทองสามใบคุณ
โอ้
อุ อ่านว่าอะไรวะ
เขายืนรออยู่หน้าปากซอยแล้วค่ะซอยน่าจะอยู่ขวามือซอยสิบหก
อุบ อุบลวันใช่ไหม
อีกสองซอย
เรา
อุบลวันขอบคุณมากค่ะเฮงเฮง
ซอยงั้นหมู่บ้านถูก
ปัง
น่าจะเอาไป
บ้างชลบุรีชลบุรีมาแล้วไปแล้วรอบหนึ่งไปอีกก็ได้ค่ะไปหลายๆหมองก็ได้เนาะ
คือถูกน่าจะเอาไป
เนี่ยนะน่าจะขวามือเนี่ย
ขวามือเนี่ยค่ะ
ว้าวเราถึงบ้าน
นี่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 ค่ะ
ผู้โชคดีแล้ว
โอ้โห
นี่ไงยืนรอโอ้
โอ้
ว้
เขาฉลอง
ว้
าว
กันเลย
าว
โอ้โห
โอเค
เขาฉลองแล้ว
โอเ
บ้านหัวมุมบัด
บ้านผมมาดีโอ้ยคนเต็มเลย
ค สาวสวยของเราอ่ะถือกล่องซู
เขาเตรียมฉลองกันแล้วคุณ
คือคือกล้องให้พี่พี่หน่อย
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ทัน
ไม่เป้ยเรามาไหม
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> โอ๊ย ขาหนู <laughs> ขาหนู
แป๊บนึง อ่ะ อ้าว
ค่ะ
พี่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 คุยกับลูกค้าเลยเดี๋ยวที่เหลือจัดการเอง
สวัสดีค่ะ อ่ะถือนะ
เอาเลยมา
ใครคือผู้โชคดีของเรา
เดี๋ยวหนูถือให้ค่ะ
เออ
พี่พี่ทันให้พี่ทันถือ ให้พี่ทันถือกล้องแล้วหนูเอาโทรศัพท์ถ่าย
โอ้ จะบอกว่าเลขเดียวกันกับ
TikTok
โทรศัพท์หนู
ในขายเลยนะเนี่ย
โทรศัพท์เจ๊ก็ได้อ่ะ
นี่
โทรศัพท์หนูนี่
เออ
เป็นใครเป็นผู้โชคดีคนไหนนะ
โน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ตั้งตั้งตั้งนี่นะคะลอตเตอรี่อ่ะให้ตรวจสอบให้ตรวจสอบเขาบอกหวยทงหวยทิพย์อ่ะให้ดูเนี่ยโอ้ยขนลุก
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน คนลุกเลยอ่ะ
นี
เป็นไงครับ ขอโชว์นะครับ
่
ขอโชว์นะครับ โอ้โห
อันนี้คุณอรไทยผู้ชมซื้อไปทั้งหมดกี่ใบพี่ เออจริงๆซื้อหลายใบประมาณหก หกใบแล้วถูกใบเดียว แอบไปส่องมามีแต่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าทั้งนั้นได้มาจากไหน เออไปไหว้พระค่ะปู่มหาสุขที่ราชบุรี ปู่มหาสุขที่ราชบุรี เดี๋ยวเราจะพาไปที่นั่นกันไปเอา เออ
นะ
เนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตเป็น ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะพี่ รางวัลที่หนึ่งใบจริง
อืม
แล้วพร้อมรับโอนเงินเรียบร้อยนะคะ
โอเค พร้อมนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ถ่ายรูปก่อน
แสงมัน โอเวอร์ แสงมันแตก
ได้ค่ะ
เออมืดไปหน่อย ไฟเรามีแค่เนี้ยเราไม่
ตอนนี้กำลัง โอ้โหนี่ทุกคน
แล้วก็ส่วนวิดีโอเดี๋ยวเราก็จะเบลอให้เหมือนเจ้าที่ผ่านมาเนาะ โอเค
นะครับ
งั้นก็ ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนิดนึงเนาะ เราจะขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้โชคดีของเรา แล้วก็ทำการมอบเงินมอบรางวัลให้เรียบร้อยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
นะคะ